ปลายัง
โอ้หล่นพี่ร้อย แสงมัน ปึ๊บนี่อย่าแต่หัว
ปลูกนี่นะเฮ็ดอยู่นี่
มันเอามันบ่ได้
ต้องซื้อด่างแง่เลยเดี๋ยวเฮ็ดไหม
เลยตัวมันเดียว
ปลาตองก็บ่เห็น
โอ้คุณนะ ไปไปนะ
มันตำขา
โอ้ โอ้
โอ้ อู้
นี่ปลา
เอาไปได้ใส่ดิ
เออ
อู้
ต่อ
มันมาน่ะ
นั่น
ยอด โอ้ นี่ อะไรมานี่ ดังไฟเผาบ่เนี่ย นี่
ปลายัง
นี่ลาบปลาขาว
แม่
ฮะ
ปลาตะเพียน
เออปลา <laughs> ลาบปลาตะเพียนครับนี่
ปลาตะเพียนกับปลานี่
สุดยอด
โอ้นี่อยู่นี่
นี่ต้ม อันนี้ปลาไอ้นี่
ปลาในแดง
ปลาในบ่ได้เอาใส่
สองสั้น
นี่
สิปน
โอ้หล่นพี่ร้อย แสงมัน ปึ๊บนี่อย่าแต่หัว ต้ม
กินโค้กไม่ดีนะ
ลงปลามึง ปลาด พูดนะ
ทั้งลาบทั้งอันนี้รอด
เออ ครับใหญ่ๆ
ไข่มดแดงก็ไปเอาต้นพุ่นละ
เฮ้ย
นี่ไข่มดแดงไข่มดแดง
อือหือ
มันเสียวได้บอลนะ
เอ้าพวกเนี่ย
ปลานะเสียวได้บอลนะ
เอาโอ้ยก็ว่าเราก็ได้ดอก
แม่มืดจัง
จ้า
มืดแล้วเหรอ
มืดเดียว
เหรอ
ลา
หิวของก็บ่จัก
แซ่บ
เจ็บอีลิ้นบ่
อืม
บ่ได้ย่องเจ้าของกันบ่
เขาอันเป็นอันเม็ดข้างล่างข้างล่างอันนี้เขา
จับอยู่นี่ เล่นเขาก่อนเนาะ
อืม
มันก็พักมันแซ่บ
หืม
ปลาที่มาเฮ็ดปลาสมเลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
เออ
เขาเจ้าไปเฮ็ดหยัง
เขาจะเอาเบิดเลย
เขาจะเอามาเลย
อืม
ไปปอกไป
เขาจะเอาไปลาบเขาจะว่าเขาจะสิไปลาบเพื่อกัน
เออ
ลาบเพื่อนงานลาบสู้กันกิน
อืม โอ้ปลาแซ่บปานนี้สิปลาเพี้ยนนึกว่าหิวข้าวว่ะ
แซ่บอยู่เด้อีหลีแซ่บ
อืม
แซ่บอยู่เด้
ลาบปลาตะเพียน
บ่ได้กินจักเทื่อ
มันแหม
ลาบปลา
หนูจะเบิ่งชอบไหม
จะดู
เขาเจ้าเห็นเอาเบิดเลย
เรารีบกินรีบกลับแล้วเนี่ย เอ้ามันไม่มีคลื่นเดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนมันไม่มีคลื่นเลย ใจเย็นๆนะคะ หนูต้องใจเย็นนะ
เขาเจ้าเห็นเอาเบิดเลย
เรารีบกินรีบกลับแล้วเนี่ย แล้วเขาทำอะไร
อืม เออ
บ่ปลาก็แซ่บ
เขาทำอะไร